ครกกระเดื่องหรือครกมอง เป็นเครื่องมือสำคัญในกระบวนการแปรรูปข้าวเปลือก ใช้อำนวยความสะดวกและช่วยผ่อนแรงในการทำงาน องค์ความรู้ของครกกระเดื่องที่เกี่ยวข้องกับหลักการทางฟิสิกส์คือ หนึ่ง การตำข้าวเปลือกโดยการเหยียบเพลากระเดื่องทำให้เกิดแรง สอง เกิดการเคลื่อนที่ของวัตถุ คือระหว่างการเหยียบที่เพลากระเดื่องทำให้ไม้แม่มองเคลื่อนที่ สาม การกระทบของวัตถุระหว่างไม้แม่มองกับตัวครกทำให้เกิดเสียง สี่ เกิดการลอยตัวของวัตถุ คือการลอยตัวของไม้แม่มอง คานและโมเมนต์ เป็นเครื่องกลที่อำนวยความสะดวกเป็นคานอันดับหนึ่ง มีจุดหมุนอยู่ตรงกลาง และน้ำหนักที่กดคานโดยที่ความยาวของคานทั้งสองข้างแตกต่างกัน โดยด้านที่เป็นสากจะมีความยาวมากกว่าอีกด้านหนึ่ง เพื่อให้เกิดแรงมากๆที่ปลายสาก